สวัสดีครับพบกับผม Narong Channel นะครับผมก็คลิปนี้นะครับก็อยู่กับผม Narong Channel นะครับเกี่ยวกับการขึ้นฟาดตะกร้ออีกเช่นเคยนะครับผมก็ สวัสดีนะครับ เอฟ ซี ทุกคนนะครับผม ตอนนี้นะครับเป็นวันที่ผมเนี่ยจะมาฝึกนะครับฝึกขึ้นฟาดตะกร้อโดยท่าที่ผมจะมาขึ้นฟาดตะกร้อเนี่ย ก็คือการเตะปักลูกหน้าเน็ตนะครับก็คือประมาณ เตะเตะลูกปักซ้ายนะครับการฝึกเตะลูกปักซ้ายนะครับผม แน่นอนครับในการเตะลูกปักเตะลูกปัก ไม่เกินสามเมตรนะครับก็คือการปักซ้ายนะครับส่วนมากเขาจะ เรียกว่าการเตะปักซ้ายนะครับผมก็คือการเตะเบี่ยงไปข้างซ้ายนั่นเองนะครับผมก็ การเตะปักซ้ายเนี่ยมัน มันมีมันมัน ไม่ปกติแล้วก็ไม่มีเทคนิคอะไรมากมายนะครับเพราะว่า มันก็แค่การใช้ ข้อเท้านะครับ กดลงไป กดลงไปตรงหน้าตะข่ายนั่นเองนะครับผมซึ่งมันเป็นอะไรที่แบบปกตินักกีฬาเนี่ยก็จะชอบเตะปักอยู่แล้วนะครับผมยิ่งถ้าเราปักให้เยอะที่สุดเนี่ย มันยิ่งดีนะครับผม แต่โอกาสที่เวลาเล่นเวลามีบล็อกนะครับโอกาสที่จะเตะ ติดบล็อกเนี่ยมีสูงมากในการเตะปักนะครับผมเพราะว่าเวลาเตะปักเนี่ย ช่วงจังหวะลูกอ่ะมันจะต่ำนะครับมันจะระดับเนตนะครับผมมันเลยทำให้โอกาสที่จะเตะปักเนี่ยมัน โอกาสติดบล็อกเนี่ยสูงมากนะครับผมแต่ ไม่รู้ว่าผมจะเตะได้ไหมนะเดี๋ยว ก็ไปลองดูกันนะครับผมว่าผมจะ ทำได้ไหมนะครับซึ่งผมก็ไม่ค่อยได้ ซ้อมตะกร้อเลยนะครับพักนี้นะครับผม ขออนุญาตใส่รองเท้าก่อนนะทุกคน รองเท้าก็คู่เดิมคู่เก่าเน่าๆคู่เดิม นะครับผม ผมเชื่อว่าหลายๆคนนะน้องๆที่กำลังฝึกขึ้นฟาดตะกร้อเนี่ย ก็ยังฝึก นะครับในลักษณะการเตะปักนะครับผมเพราะว่า ในการเตะเดี่ยวนะครับการเตะปักเนี่ยจะดีมากนะครับเดี๋ยวคลิปนี้นะครับผมจะมาพูดถึงการเตะปักก่อนนะครับผม ฝึกเตะปักซ้ายนะครับผมหรือว่าบางคน บิดขาไม่ได้นะครับหรือ บิดสะโพกไม่ค่อยได้นะครับลูกก็จะเหวี่ยงไป ข้าง ข้างขวาฝั่งนี้ฝั่งนี้ฝั่งนี้นะครับไม่ได้เตะปักซ้ายปักซ้ายฝั่งนี้ปักขวาฝั่งนี้นะครับผมผมก็งงกันแล้วพูดไปก็งงไปทุกคน โอเคครับผมขออนุญาตใส่รองเท้าก่อนโอเคนะครับใครชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมนะครับฝากกด subscribe นะครับกดไลค์กดแชร์และให้กำลังใจผมในการทำคลิปเกี่ยวกับตะกร้อด้วยนะครับผมตอนนี้ผมก็แต่งตัวเสร็จแล้วนะครับผมซึ่งเป็นการแต่งตัวที่ฟรีสไตล์มาก ไม่ได้แต่งชุดเป็นแบบนักกีฬานะครับ แต่งเกงก็โอเค เตะสบายนะครับโอเคงั้นเราไป ดูกันเลยว่าการเตะปักซ้ายผมเนี่ย จะทำได้ไหมจะเป็นยังไงจะรอดหรือไม่รอดจะปักหรือไม่ปักไปดูกันครับ โอเคครับ ผมก็ คุยเรื่องการเตะปักไปแล้วนะครับปักซ้ายนะครับผม ลักษณะการเตะปักซ้ายเนี่ย หนึ่งนะครับเราจะขึ้นด้านข้างนะครับเป็น เป็นการเตะที่ง่ายนะครับลักษณะการขึ้นด้านข้างนะครับผม เพราะว่าเวลาเราเตะ เราจะกดลงไปเลยนะครับเป็นการกดลงไปแบบนี้เลยนะครับผม สำหรับคนที่สามารถ เตะลูกหน้าได้นะครับการเตะปักเนี่ยจะง่ายมากนะครับผม ผมเป็นคนที่เตะลูกหน้าไม่ได้นะครับนะครับเตะลูกหน้าไม่ได้ นะครับ นะครับเพราะเวลาเตะลูกหน้าเนี่ย การเกิด เวลาเราเตะนะครับเวลาเตะ มันจะปักลงแบบนี้เลยลูกหน้านะครับผมนะครับ เวลาเตะลูกหน้า นะครับ จะหันหน้าเข้าเวลาเตะมันจะกดลงนี้ นะครับผม นี่การเตะปัก นะครับคนที่เตะลูกข้างหน้าได้เนี่ยจะง่ายมากในการเตะปักมันจะกดลงไปเลยนะครับโดยใช้เท้าเนี่ยเหยียบแล้วกดลงไปเลยนะครับผมแล้วก็ ของผมเนี่ยจะไปใน แนวคือเตะด้านข้างซะมากกว่านะครับเพราะว่าผมเนี่ยเตะ ด้านหน้าไม่เป็นนะครับ ผมก็จะมาฝึก นะครับผมก็จะมาฝึก เตะปักนะครับเป็นครั้งแรกเลยที่ผมฝึกนะครับเป็นครั้งแรกที่ผมฝึกการเตะปักซ้ายไม่รู้ว่าผมจะทำได้ไหมนะครับขอกำลังใจหน่อยนะครับผมโอเคเดี๋ยวมาดูกันว่าลูกแรกของผมเนี่ย จะปักซ้ายหรือว่า มันจะปักไปทางไหนนะครับทุกคนเดี๋ยวไปดูกัน นะครับเส้นสามเมตรคือสีขาวนะครับ ตัวนู้นนะครับปักซ้ายนะครับผมจะต้องเตะไป ปักตรงนี้นะครับปักตรงนี้เลยนะครับผม นะครับโอเคเดี๋ยวมาดูกันว่า ผมจะทำได้ไม่ได้นะครับผมลูกแรก อ่ะประมาณนี้นะครับ ได้ไหมเนาะ เดี๋ยวขออนุญาตขออนุญาตดอตะกร้อนะทุกคนผมไม่ค่อยได้ดอตะกร้อเลย ต้องหาพื้นนะครับ ต้องหาพื้นก่อนอันดับแรกเวลาตั้งเนี่ยมันจะตั้งได้ โอเคโอ้ มา มาดูลูกแรกกันจะรอดไม่รอด จะปักซ้ายหรือว่าจะปักไปนู่นหรือจะปักไปนู่นนะทุกคน มันต้องเอียงมานี้นะเอียงมานี้แล้วก็บิด ลงแบบนี้นะทุกคนเดี๋ยวลองดู ทำไมมันมันทำไมมันบิดยากกันทุกคน โอ้ ทำไมมันบิดยากจังเลยอ่ะ โอเคเดี๋ยวเอาใหม่เมื่อกี้ไม่สวยเลย ไม่สวย จะพยายามทำให้มันสวยนะทุกคนจะพยายามทำให้มันสวยนะครับ โอ้ ยากเหมือนกันนะครับทุกคน การเตะปักซ้ายเนี่ยยากเหมือนกัน คือผมเห็นได้ชัดเลยคือหนึ่งขาเนี่ยผมขาผมมันไม่บิดให้ นะครับขาผมไม่บิดให้เลย นะครับขาผมไม่บิดให้ นะครับ พอเวลาออกขาเตะเนี่ย มันโดนปลายเท้าตรงเนี้ย มันโดนตรงนี้อ่ะ มันไม่โดนตรงนี้ทุกคนมันโดนตรงนี้ นะครับ มันเลยเตะไม่ค่อยเต็มนะครับทุกคนเดี๋ยวลองฝึกกันต่อนะครับผมเดี๋ยวมาดู โอ้ อันนี้มันต่ำไป มันต่ำไปทุกคนมันต่ำไป อันนี้มันก็ตรงไปเนาะเดี๋ยวหัวมันทิ่ม ไม่มีอะไรพอดีเลย ไม่ข้าม ไม่ข้ามเมื่อกี้ไม่ข้ามเมื่อกี้เหมือน จังหวะเทคไม่ค่อยดี จังหวะเหวี่ยงขาก็ไม่ค่อยดี เสร็จแล้วไม่มีอะไรดีเลยครับ เดี๋ยวดูไป มันไม่ปักเลยฮะ มันไม่ได้เกิดการปักเลยครับลุงเมื่อกี้ มันเหมือนผม เตะฉีกซะมากกว่า นะครับมันเหมือนผมเตะฉีกอ่ะมันไม่ได้เตะปักเลย นะครับมันเหมือนเตะฉีกออกไปฝั่งโน้น คือเตะบล็อกนะ มันไม่ได้เกิดการกดเลยทุกคน เมื่อกี้มันไม่ได้กดเกิดการกดเลย เดี๋ยวผมจะลองกดอีกนะ เดี๋ยวผมจะลองกดอีกนะทุกคน ลองข้างๆนะ เมื่อกี้มันก็ปักอยู่นะทุกคนเมื่อกี้มันปักอยู่ นะครับแต่ว่า มันดูแปลกๆเวลาผมฟาด มันดูแปลกๆนะครับ มันมันปักอยู่แต่ก้อนปัก น่าจะไม่ถึงเมตรเลยเมื่อกี้ ปักลงหน้าตะข่ายเลยนะครับ โอเค ฝึกต่อ เอาให้ได้ อันนี้มันก็ดูดีอยู่นะแต่ว่า ท่าก็แปลกเหมือนเดิมนะครับผม นะ ย้ำนะครับน้องๆลองเอาไปฝึกกันนะครับผมลองเอาไปฝึกกันนะครับค่อยๆฝึกค่อยๆเป็นนะครับอย่ารีบนะครับเดี๋ยวมันเกิดการบาดเจ็บนะครับผม ผมยังทำไม่เป็นนะครับแต่ว่าเนี่ยผมอาศัยแค่ เตะด้านข้างนะครับแล้วก็พยายามบิด คล้ายๆเตะฉีกนั่นแหละครับแต่ว่า จะเตะปักให้ลง อ่าสองสามเมตรนะครับผมเดี๋ยวไปดูกัน สวยนะลูกนี้ลูกนี้สวย โอ้ ทำไมมันเสียวๆแท้ โอ้ อันนี้ใช่แล้วอันนี้ไม่ใช่แล้วทุกคน เมื่อกี้ไม่ใช่นะทุกคน เมื่อกี้ไม่ใช่นะครับอย่าเอาเป็นตัวอย่างนะครับอันไหนไม่ดีอย่าเอาเป็นตัวอย่างนะครับแต่ว่า เราต้องฝึกไปเรื่อยๆนะครับ ดึงเกงขึ้นก่อน ได้ไหม ลูกนี้ได้ไหมทุกคน ลูกนี้ก็ถือว่าปักนะแต่ว่าท่ามันก็แปลกเหมือนเดิมนะครับเดี๋ยวกินน้ำก่อน ต้องฝึกเรื่อยๆนะครับทุกคนต้องฝึกเรื่อยๆผมทำไม่เป็นนะอันนี้เป็นครั้งแรกผมเลยที่มาฝึกนะครับนะครับผมพยายามที่จะเตะฝึกปักให้ได้นะครับผมเดี๋ยว ขอขออีกขออีก โอเคทุกคน ผมจะลองเตะอีกสัก สองสามลูกนะครับผม เพื่อที่จะให้มันชิน นะครับ อ่าโอเค ใครที่ชอบนะครับคลิปนี้นะก็อย่าลืมนะครับฝากกด subscribe นะกดไลค์กดแชร์ให้ช่องผม Narong Channel ด้วยนะครับผมเดี๋ยว ใครที่กำลังจะฝึกลูกเตะปักซ้ายนะครับพยายามให้ฝึกเตะจากด้านข้างก่อน นะครับผมฝึกด้านข้างนะครับค่อยขยับขยับไปให้มันข้างให้มากที่สุดจนเข้าหา จนหน้านะครับเรา เข้าหาตะข่ายนะครับผมให้ฝึกไปเรื่อยๆนะครับเหมือนกับผมนะครับฝึกด้านข้างไปก่อนนะครับแล้วฝึก เตะกดลงไป ถ้าใครยังบิดขาไม่ได้บิดสะโพกไม่เอี้ยวตัวไม่ได้นะครับให้ฝึกกดเตะลงไปก่อนนะครับเวียงลงไปแบบนี้เลยนะครับผมให้เวียงลงไปเลย นะครับโอเค ใส่ข้อหน่อยยิ่งดีนะครับนะครับใส่ข้อหน่อยยิ่งดีโอเค ผมจะฝึกอีกประมาณสักสองสามลูกนะครับ เดี๋ยวค่อยไปเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับว่าผมจะมาฝึกท่าอะไรหรือว่าจะมาสอนท่าอะไรนะครับผมโอเคครับอย่าลืมนะครับฝากกดติดตามนะครับกดไลค์กดแชร์ให้ช่องผม Narong Channel ด้วยนะครับผมเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ ลูกนี้ไม่ได้ ลูกนี้มันจะอยู่ใกล้ศีรษะเกินนะครับมันปักไม่ค่อยได้ เราต้อง ข้างๆเลย น่ะไม่ตั้งไม่ได้ทีอ่ะ อันนี้พอจะเตะเตะก็ได้นะแต่ว่าเสียว แบบนี้ไม่ปักไม่ปัก ต้องเข้า ใกล้ตะข่ายนิดนึง ปักทำไมไม่ใกล้วะ กว่าจะตั้งได้ทีละลูก โอ้ย เสาระเบิดเหรอ พอพอ ไม่ได้แล้วตั้งหลายลูกเราไม่ได้สักทีโอเคครับ เจอกันใหม่ในคลิปหน้า Narong Channel สวัสดีครับ